ดวงความรักคนโสด หากคุณเลื่อนผ่านมาพบกับแรนดอมนี้รู้สึกเชื่อมต่อกับพลังงานในคลิปนี้ฟังคำทำนายได้เลยค่ะ ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ ความรักคนโสดเป็นอย่างไร โอ้โห โชคชะตานำพาฟ้าลิขิตค่ะ ไม่ธรรมดาแล้วถ้าโสดมานานตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ แล้วก็พลังงานนี้นะ มันจะแค่ติดขัดในเรื่องของความอึดอัดความทุกข์ใจหรือความเสียใจในอดีต หรือคุณนั้นเนี่ยนะ แทบจะไม่อยากมีใครแล้วและรู้สึกเหมือนแบบว่าฉันถอดใจกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเจ็บปวดหัวใจหรือเพิ่งเจ็บปวดหัวใจมาก็ได้นะ ตัวของคุณใจยังสู้อยู่นะคะ คุณคิดว่านะยังไงอ่ะคุณก็ต้องได้เจอรักดีๆนั่นแหละ คุณกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ถ้าเกิดความรักและความสัมพันธ์ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ คุณอยู่ในเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง มีคนกำลังจะเข้ามามอบความรักและความรู้สึกดีใหม่ๆ ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจไม่เหงาแล้วนะคะ